ครับสำหรับงานวันนี้นะครับเป็นงานที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับเป็นงาน เครื่องอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ WELPRO รุ่น WELTIG 200P AC/DC นะครับซึ่งรุ่นนี้สามารถเชื่อมได้ทั้ง MMA นะครับ เป็น DC TIG แล้วก็ AC TIG แล้วก็เป็นแบบ spot นะครับ เดี๋ยวผม on สวิตช์นะครับว่าอาการ มันเสียอะไรมานะครับ ติดไฟโชว์ alarm ครับ เดี๋ยวปรับฟังก์ชันนะครับ MMA DC TIG นะครับตรงนี้นะครับ AC TIG แล้วก็แบบ spot สามารถปรับกระแสได้นะครับ แต่ติดไฟ alarm ถ้าติดไฟ alarm ข้างในไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับ ต้องแก้ไขให้ alarm หายก่อน เดี๋ยวผมลองกดสวิตช์นะครับในฟังก์ชันของ DC TIG High Frequency ไม่ออกครับ Solenoid ทำงาน High Frequency ไม่ออกเพราะติดไฟ alarm เดี๋ยวแกะดูภายในกันครับ ดูสภาพภายในก่อนซ่อมนะครับผม มาดูสภาพภายในก่อนซ่อมครับ ดูฝั่งนี้มั้ง ถอดค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวจะทำการตรวจเช็คแล้วก็ทำการซ่อมนะครับ ทดสอบเครื่อง WELTIG 200P AC/DC นะครับอาการของเครื่องก็คือไฟ alarm ขึ้นที่ตรงนี้นะครับทำให้ไม่มี output ออกมา ผม on สวิตช์นะครับ เบรกเกอร์อยู่ด้านหลัง on ปุ๊บไฟ LED นะครับสีเขียวติด alarm หายแล้วนะครับ เลือกฟังก์ชันนะครับ MMA ก็คือการเชื่อมทั่วไฟฟ้า DC TIG การเชื่อมสแตนเลสไทเทนะครับ AC ก็เชื่อมอลูมิเนียมแล้วก็ฟังก์ชันของ spot นะครับผมเลือกฟังก์ชัน MMA กระแสปรับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ปรับนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 120 แอมป์ I2 ก็ 120 แอมป์นะครับหมุนขึ้นหมุนลงนะครับการปรับ ประมาณ 120 แอมป์แล้วกัน นะครับมาดูผลงานกันครับผม ทะลุเลยครับ โอเคครับผมผ่านครับ ผ่านเรียบร้อยครับผม ทดสอบในฟังก์ชันของ การเชื่อม AC TIG นะครับการเชื่อมอลูมิเนียมในฟังก์ชันของ 2T นะครับ พิกัดผมตั้งไว้ที่ ประมาณ 80 แอมป์นะครับ I2 โอเค ดูผลงานกันครับ โอเคครับผม ผ่านเรียบร้อยครับถ้าเป็นการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับเสียงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเซตในฟังก์ชันของ 4T นะครับกดติดกดดับ การเชื่อมอลูมิเนียม ปล่อยมือแล้วนะครับ กดอีกทีครับดับครับ กดติด กดดับ โอเคครับผมผ่านครับ ทดสอบเครื่อง TIG นะครับ WELTIG 200P AC/DC นะครับยี่ห้อ WELPRO ผม on สวิตช์นะครับ Input 220 โวลต์นะครับ ตอนนี้ผมตั้งกระแสไว้ที่ 80 แอมป์นะครับ DC TIG แล้วก็ Power Off นะครับแล้วก็ในฟังก์ชันของ High Frequency นะครับแล้วก็ 2T 2T ก็คือ เดี๋ยวนะครับ 2T ตรงนี้ก็คือฟังก์ชันโหมดปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมให้ดูนะครับ ทดสอบงานก่อนส่งมอบงานให้กับลูกค้า ผมไม่เน้นงานสวยนะครับ กดเชื่อมครับ ปล่อยครับ เชื่อมครับ โอเคครับผม ที่เห็นเป็น รอยทะลุนะครับรอยทะลุผมเชื่อมเพื่อที่จะปรับกระแสให้สูงๆเพื่อให้รู้ว่าเครื่องสามารถที่จะปรับกระแสสูงๆได้นะครับแต่ถ้าปรับเบาลงมา แนวเชื่อมก็ จะไม่ทะลุนะครับ ทีนี้ฟังก์ชันของ 4T นะครับ 4T คือฟังก์ชัน auto กดสวิตช์ครั้งหนึ่งติดกดอีกทีหนึ่งดับครับผม ผมปล่อยมือแล้วนะครับ กดอีกทีนึงครับดับครับกดอีกทีครับหยุดการทำงาน โอเคครับผมผ่านเรียบร้อยครับ ทีนี้ฟังก์ชันของ AC TIG นะครับ AC TIG ก็คือการเชื่อมอลูมิเนียมนะครับ ในฟังก์ชันของ 2T โอเคครับผม การเชื่อมอลูมิเนียมเสียงเขาของเสียงของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ฟังก์ชันของ 4T นะครับ กดติดกดดับครับ ผมปล่อยแล้วนะครับ กดอีกทีครับดับกดครับ กดอีกทีครับหยุดครับ โอเคครับผม ผ่านเรียบร้อยครับสำหรับ WELTIG 200P AC/DC นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะส่งเครื่องมาซ่อมกับผมนะครับผมรับซ่อมตู้เชื่อมทุกรุ่น ทุกยี่ห้อทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง TIG อาร์กอนเครื่องเชื่อม CO2 เครื่อง MIG เครื่องตัดพลาสมานะครับ สนใจก็ทักทายกันมาได้แล้วก็ขอบคุณเจ้าของเครื่องจากจังหวัดปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับ